ใครที่ส้นเท้าแตกดำด้าน สปาเท้าพื้นบ้านช่วยได้ เรามาดูกันค่ะ ในหนึ่งชุดของสปาเท้าพื้นบ้านประกอบไปด้วย น้ำยาสปา สำลี ถุงมือ แล้วก็โฟมขัดส้นเท้าค่ะ ในส่วนของน้ำยาสปาเราใช้สารสกัดจากธรรมชาติ เป็นกรดจากผลไม้นั่นก็คือ สับปะรดและมะกรูด ซึ่งช่วยผลัดเซลล์ผิวให้กระจ่างใสและปลอดภัยแน่นอนค่ะ วิธีการใช้นะคะ เราจะหยดตัวน้ำยาสปาพื้นบ้าน ลงบนสำลีทั้งสองแผ่นให้ชุ่มเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาแปะเอาไว้ที่ส้นเท้าและทิ้งเอาไว้เป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ พอครบกำหนดเวลานะคะ เราก็ใช้โฟมขัดส้นเท้าค่ะ ขัดตามคลิปแบบนี้เลยค่ะ เมื่อขัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ล้างเท้าให้สะอาดด้วยน้ำเปล่าค่ะ และผลที่ได้นะคะ จากการที่เราใช้สปาเท้าพื้นบ้าน ส้นเท้าเรานะคะ มีความกระจ่างใสอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ด้วยสปาพื้นบ้านนะคะ ใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งเป็นกรดจากผลไม้ ก็จะมีความปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ หากได้ใช้สปาเท้าพื้นบ้านอย่างต่อเนื่องนะคะ จะเห็นว่าส้นเท้าเรานะคะ รอยแตกตื้นขึ้น และผิวกระจ่างใสค่ะ และใครนะคะที่ติดปัญหาส้นเท้าแตก ดำด้าน ส้นเท้าเป็นขุย ติดต่อสั่งซื้อที่ร้านได้เลยค่ะ สปาเท้าพื้นบ้านช่วยให้คุณมีเท้าสวย